สวัสดีครับ หลังจากฟังนิทานสนุกๆกันไปแล้วนะ ช่วงกระดาษพับรับอาเซียนวันนี้พี่ปอมมีเครื่องร่อนเท่ๆมาฝากน้องๆกันครับ เริ่มจากกระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัสเช่นเคย เอาละ เราหาเส้นกึ่งกลางนะครับ พับ ครึ่งเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า เปิดออกครับ คราวนี้ให้พับมุมบนนะครับสองมุมเข้ามาแนบกับเส้น ที่ได้สร้างไว้ พลิกกลับด้านนะครับ แล้วพายอดแหลมด้านบน มาที่จุดกึ่งกลางกระดาษ พับครึ่งนะครับ เครื่องร่อนของเรา ต่อจากนั้นให้สร้างมุมแหลมที่มุมด้านบน 2 ครั้ง ครั้งแรกก็เกิดเป็นมุมแหลมแล้ว แต่อยากให้แหลมขึ้นอีกนะครับ ก็พับเข้ามาอีกครั้งที่ 2 พลิกกลับด้านนะครับ ทำซ้ำอีกครั้งหนึ่ง พับเข้ามาครั้งที่ 1นะครับ เกิดเป็นมุมแหลมแล้วล่ะ แล้วก็พับเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง ดูเหมือนจะเสร็จแล้วใช่ไหมครับ แต่แน่นอนว่ามันต้องเท่กว่าเครื่องร่อนหรือจรวดที่เราเคยพับมาแน่นอน พี่ปอมแอบซ่อนห้องนักบินเอาไว้ตรงส่วนหัวนะครับ ให้น้องๆดึงออกมา ดึงห้องนักบินออกมา สำหรับวันนี้นะครับ ช่วงกระดาษพับรับอาเซียนก็หมดเวลาลงแล้ว พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ